เย้กลับมาแล้ว นะเขาบอกว่าช่วงนี้ผมลงคลิปบ่อยมากเลยนะเจ้าท้านะก็นะครับก็คลิป จำได้เลยไอ้คันนี้ รถเบอร์ดี้ อยากรู้ว่า part ที่แล้วมึงคุยกับใครวะ เบอร์ดี้นะเนาะโอเคนะครับก็เรามาอยู่ในเกมเหม่งจ๋ามหาโหดนะครับ Hitman:Absolution นะครับ part
It's so empty here without the children.
ที่
I wish I could have gone on that field trip with them.
เท่าไหร่เอาช่างแม่งเลย แต่ที่รู้คือ mission ที่ 6 นะครับ นะตอนนี้เราก็มาหาวิตเตอเรียนะจ๊ะ วิตเตอเรียคือใครก็คือไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่เรามาช่วยเราแต่ part แรกนะครับ <sighs> พูดโรๆอย่างนี้มันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ ก็ผมไปลบ ไอ้ที่ช่วงนี้ผมสามารถถ่ายคลิปแบบ1 part ได้เต็มๆเนื่องจากผมไปลบของใน ไดร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ง เล่นกูซะ นะเล่นกูแบบ ไหนได้อยู่นะ ครับ แดงเลย โอเคครับ News Was อะไรมาอ่านว่า Lost News บ้า เฟลกู สวัสดีครับซิส เตอร์
Oh, it's you. I'm glad you're here. Victoria's sick. One minute she's fine, and
ซิสเตอร์นี่ ก็คือแบบนักบวชของ
the next she's hardly breathing, and the doctors can't find anything wrong with her.
คนคิด เขานะครับ อะไรเหมือนวิตเตเรียเขาจะ
Her necklace.
Necklace,
ไม่สบาย สักเท่าไหร่นะจะรู้สึกไม่ค่อยจะดีนะตัวเธอ
well, it's on the dresser. She broke the latch, but I fixed it.
ไหน ทำอะไรอะใส่สร้อย
Has anyone been asking about her?
No.
เอ้าเสียงปืนครับท่านผู้ชมมาจากไหนอะ มาเสียงปืนมาจากไหน
They're here. I've got to Victoria fast.
อุ้ยขอโทษ
Where's the safest place in the building?
แม่งโต๊ะแม่งเลื่อนเองได้
Oh, the basement, the basement.
เอาละ ครับ
Get down there quickly. I'll meet you there with Victoria.
ให้ทุกคน
Yes, yes, of course. Oh, heaven be praised.
โอ เคครับ
Oh.
เหมือนมีเสียงปืนมาครับมานี่เหมือนมีเสียงเหมือนมีคนมาบุกครับ ไอขอบคุณที่มาช่วยนะ
Thank you. You came back, just like you said. I was so sick,
โอเคครับเราก็ต้องยกวิตเตอเรียไปไหนเนี่ย
so scared.
บ้า โอ้โหเป็นบุญมือนะเนี่ยเอเจนต์47เหม่งเรา เป็นบุญไหนขอส่องกระจกหน่อย แน่ ไม่เห็นกระจกโอ้โหเสียง
Were those gunshots?
ปืนครับท่านผู้ชม เบาๆหน่อย
Promise Diana to keep you safe.
เหมือนมีคนมาตามล่า ครับ
I know what you've been through.
เราต้องเงียบไปก่อน
No one will harm you ever again.
นะ อย่าบอกเขา เงียบไว้เงียบไว้ นะทำไมกูต้องเงียบตามเกมด้วยวะอินยังอิน โอเคข้างหน้ามีลิฟต์โอเคลิฟต์จ๋าพี่มาแล้วเอ๊ะ ถ้าเกิดมันโผล่ออกมาสักตัวสองตัวนี่กูซวยนะเว้ยหาทาง โอเคกูทางหลบหลีกละ โอเคแอบก่อน
What's that noise?
เงียบไว้เงียบไว้
Don't
มีคนขึ้นมาจริงๆด้วยครับ เงียบไปก่อนเงียบไปก่อน นะครับ มีคนมาตามข้างวิตเตอเรียจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ข้างนอกมี2คนนะใส่อีโม่งครับ2ตัวนะครับโอเคตอนนี้ครับจังหวะนี้ครับตอนนี้เลยครับเดินเลยครับ
The guy likes his carnage.
เดินเลยครับเดินเลยครับ
Sick, sick shit.
นะโอเคครับตอนนี้พอออกนี่อาจจะหนีได้ก็ได้ครับโอเคมีเตียงวิตเตอเรียนอนซะนะ โอเคเดี๋ยวจะพากลับบ้านนะตัวเธอนะโอ้โหอย่างหล่อครับโอ้โหแม่ง part นี้หล่อจังเลยนะ ดูแม่งใส่สูทแบบอิจฉาว่ามึงใส่ปลอกคอด้วยใช่ไหมเนี่ยขาวๆเนี่ย <laughs> เอา โบสถ์ไม่ได้จ่ายค่าไฟชัวร์อย่างนี้
I need to get the power back on.
power ไม่พอมันกระแสไฟไม่
Sister Mary is waiting in the basement.
พอ
I will meet you both there.
ชัวร์ครับโบสถ์ไม่ได้จ่ายค่าไฟครับ โอเค โดยมา ทำไมขาวๆมันเยอะจังวะ
Finishing off what we started.
ไหนต่อ เอาซิส เตอร์
Let's go.
ชิบหายซิสเตอร์
We gotta find her.
นอนอย่างนั้น อย่าบอกนะว่าไอ้พวกนี้
Well, if we don't find her, Wade'll rip us all a new asshole. Go and find out what they got.
โอเคเดี๋ยวผมเอาชุดคนบางคนมาก่อน เฮ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวไปเลยผมขอเก็บไอ้นี่ก่อน
Yeah, we're tearing up the place. No sign yet.
นี่เงียบไว้เงียบไว้ไอ้หนู มานี่ไอ้หนุ่ม โอเคได้ชุดมาแล้วครับ เปลี่ยนแม่งเลย next body โอเค new body นะครับผมได้ชุดใหม่มาแล้ว ต่อไป ผมเห็นมันทำปืนตกไว้อะเก็บ เยี่ยมปืนพก2โอเคครับเหมือนที่ผมต้องเอาก็คือ คล้ายๆเป็นแบบ ไฟเนาะ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ซึ่งของมันอยู่ข้างข้างห้องนี้ ผมเดินไปเลยได้ปะเดินไปแล้วกัน
Not yet.
โอเคครับได้สบายสบายครับ ทำไมเสียงปืนมันดังจังวะ เสียงปืนบ้านพี่ไม่ดังเหรอครับ
They got anything yet?
Fuck if I know.
อ๋อขอโทษขอโทษคุยกันอยู่เหรอ
They've been at it for a long time.
ให้คุยกันใส่ก่อน ครับ
Guy's no pussy.
Hate it when kids play with their food.
คุยเสร็จยัง ไม่สบายไม่สบาย ไม่สบายกันใช่ไหม ไปไหนเนี่ยลงล่างเหรอ โอเคถ้ามึงไม่ลงกูจะลงนะครับ เยี่ยมโอ้โห พวกมึงนี่ ใจจิตใจทำด้วยอะไรฮะจิตใจทำด้วยอะไรถุยคนละอย่างกันเลย นะครับ ทำไมมึงต้องทำกันอย่างนี้อะ ฮะคนเราก็มีชีวิตจิตใจนะเว้ย นะ คนเราก็มีชีวิตจิตใจอะทำไมต้อง มาทำอะไรกันอย่างนี้ด้วยอะนะ ผมมาเอาของก่อนครับ โอเค แล้วคนเราก็มีชีวิตจิตใจอะไม่ต้องมาฆ่ากันด้วยครับ อะ มันแปลกนะครับคนก็มี ครับคนทุกคนก็มี เดี๋ยวชิบหาย อ๋อ เหมือนเจอศพเหรอ รีบไปละ จริงด้วยเจอศพ ศพเมื่อกี้แน่เลย โอเคครับผมได้ของแล้วครับ กลับแล้วครับ โอเคแม่งงกหูงกตา ผมเจอแค่ผมก็เก็บแล้วตอนนี้
Hey, buddy. Hey. Bathroom's back on the other side. <laughs>
เยอะมากครับตอนนี้พวกแม่ง โอเคครับไปครับ โอ้โห อย่างเยอะ แตกตื่นนะครับ
Yeah, hey there.
ไปตรงนี้เป็นประตูลับครับไปครับไปครับเปิดประตู เยี่ยม ไปครับไปครับไปครับ ผ่านครับ โอเครีบใส่เลย ไปครับผม เยี่ยมเข้าคัสซีนไปเลยนะรวดเร็วทันใจนะครับรวดเร็วทันใจ ครับนี่เปิดแล้ว
Sister Mary?
Yes.
Who are you?
Come on, what's the matter with you? I like it when you fight back.
เอ้า
Come on, fight back, girl.
ไอ้แว่นที่มันคุยกับเบอร์ ดี้เนี่ยครับ
Fight back.
Hey, wait! I want to be in charge too!
แล้ว เอ้ามันจับ
Papa's little boy. You've been waving that little thing around all day, haven't you?
เอ้า มันจับครับมันจับไปครับ
Shut up, Wade!
Whoa! <laughs>
เอาซิสเตอร์
Oh.
โอ้
You think you're a tough guy, Lenny? Hmm? Tough guy?
Stop it!
Come on, man. You tough guy? Come on. Come on, you tough guy?
มึงเล่นอะไร มึงเนี่ย
Come on, man.
No!
เอ้ยอย่าไม่
Okay, I show you.
โอเคโอเค ผมอะไรเนี่ยเองครับ
Shut up, bitch!
อย่านะมึงอย่านะ
Oh!
Put a cap in your ass!
อย่า
Look out, everybody.
มึงอย่ายิง
We better make room for Limp Dick Lenny.
ทุกคนหันไป
Come on.
อะไรสัก อย่าง
You know what, Wade? Just...
อีบ้าเอ้ยเอ้าเชี่ย
Oh!
Oh my God!
เอ้า
Oh, I got blood on my hands, Wade!
Oh!
คือไอ้นี่มันไม่อยากฆ่าครับแล้วอยู่ดีมัน
Y'all see that? This is like pop like a watermelon.
ก็ มือลั่นครับแบบ
<laughs>
what the พอฟักเท่านั้นแหละปืนลั่นทันทีเลยนะ
Lenny! <laughs> I
โอ้โห
tell you what, Lenny. We better let the grown-ups clean up this.
สงสารว่ะ
Mm-mm.
อุ้ย เห็นอย่างนี้ใจสั่นเว้ย
You boys keep watch, huh? Nice job, Lenny. Nice job.
คือเราแบบ เราทำผิดอะไรอ่ะ เฮ้ยมีปืนด้วย
Okay, so we got the girl. What now?
เฮ้ยมีขวดตรงนี้
Let's go.
Stay put until Wade says otherwise. No getting high.
No, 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 no. I don't like this. I don't like this. The cops could be waiting outside. You fucking thought of that? We should get the hell out of here now.
โอเคผมเดินไปเลยเนียนเนียนครับเนียนเนียนไปเลยครับเป้าหมายคือไอ้เขี้ยวแว่นนั่นผมไม่ยอมครับ
Okay?
ผมไม่ยอมมันครับ ผมไม่ยอมมันเด็ดขาดครับ ผมต้องฆ่ามันให้ได้ครับ ความแค้นส่วนบุคคลครับ ผมไม่ยอมมันแน่นอนครับแม่ง คนตีน ไม่รู้จักกันด้วยนะ คือผมไม่ยอมอ่ะผมคนดีไงเข้าใจป่ะ ผมเห็นใครทำผิดผมก็ต้องฆ่าใช่ป่ะ นี่อาวุธ
We're risking the chair because that lunatic wants a standoff.
ชีวภาพ
Keep it down, Jesus!
นี่อาวุธร้ายแรงบอกให้
Shut up. Do what you paid to do.
โอเคทางนี้ทางนี้เมื่อกี้เพราะก็เมื่อกี้มีคนอยู่สองใช่ไหม นี่ครับอาวุธร้ายแรงที่สุดครับมีด เลยนะไปแอบกัน ไม่เห็นกูหรอก ฮึบปุ๊บปุ๊บนี่วิชานิตาฮาโตริ ปุ๊บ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  รอโยนค่ายแค่นั้น ไม่เดินใช่ไหม โอเคฮะ แอบวงจร ถ้าผมฆ่าไอ้เช่นนั่นเฮ้ยไอ้เช่นนั่นหันหลังแล้ว ฆ่าแบบเนียนๆแล้วกันนะ ไม่ต้องฆ่ามัน แต่ถ้าเกิดฆ่าก็จำเป็นครับถือมีดรอไปเลย เดี๋ยวไปนู่น
No way. Hey, who is that
กูไม่เกี่ยว
guy?
กูมาซื้อข้าวเหนียวเดี๋ยวกูก็ไป โอเค เปิดประตูไว้ครับไป ไอ้ชิ ไอ้เนี่ย เดี๋ยวชูอาบอย กูมึงโอ้โหมึงเปิดงานต้อนรับกูอย่างนี้เหรอได้ มึงต้อนรับกูอย่างนี้ใช่ไหมมาสาวๆขาบูมาครับ มา โอเคมีอยู่ประมาณนี้ โอ้โห มา ชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ย
Shoot this, you prick! Choke on it, asshole!
ยิง วิววิววิว เฮ้อ นี่ เรียบร้อยครับ ข้ามมันได้ละ part นี้เครียดมากเลย
Stop struggling, you little bitch!
เอาเชี่ย
Yo, Wade! Who's the big dick now, you cocksucker?
น้อยนาเฮ้ยมึงอย่าถือน้อยนาอย่างนั้น
Make fun of me, I'll teach you a thing or two.
มึงอย่าถือน้อยนาอย่างนั้น
I hope you die real hard and real long, you fucking motherfucker! And you, Baldy, don't you fucking move, or I'll put a fucking bullet in her head. That's what I'm saying.
มึงด่าพ่อกูอย่างเดียว เลย
Wade, this is what happens when you fuck with Lenny. Don't you fuck with Lenny anymore.
โอ้โหมึงด่าพ่อ เคลียร์กันก่อนมึงเคลียร์กันก่อนไม่ยอมไอ้คนเนี้ยกูไม่ยอมบอกให้แจกรถมาแจกรถมา ตังเหรอไม่ใช่
Hope, South Dakota.
อ้าว
You're a long way from home.
ตายครับแน่นอน กำเดาของกันเดาไหลอย่างนี้ ไม่ รอดนะ
I got wood, man. Why do I have wood?
คือนะครับคนเรานะครับถ้าเกิด จุดจบก็คืออย่างนี้นะครับก็ใครทำไม่ดีไว้นะจุดจบก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับตายข้างตอม่อนะครับเกี่ยวไหมวะ โอ้โห คนนี้คือผมสะใจที่สุดแล้ว นะ โอเคนะครับจบ mission กันไป mission นี้ไวมาก นะครับ โอเคขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ ติดตามกันได้นะใน part ต่อไปเกิดอะไรขึ้นเราต้องฆ่าใครอีกหรือต้องหนีใครอีกนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับเพลงมาเลย
With the shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.